<laughs> มันอึ หมาอึ ไม่ตกก่อนแน่นๆ
โยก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 
อันนั้นว่าขี่ม้าหรือเต้นกันแน่
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย แล้วเราจะไปขี่ม้ากันค่ะทุกคน
ไปขี่ม้ากัน ข้ามระวังนะคะ ไป โอ้ปลาเยอะแยะเลย
เสียว
ไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังเดี๋ยวมันจะดีดเรา เฮ้ย มัน ไป รอก่อน ขึ้นเลย <laughs> จับแน่นๆนะลูก นี่ดีไซน์จะขึ้นม้า ขี่ม้าจับแน่นๆนะ จับแน่นๆสิไม่กลัวไม่ตกหรอก ไม่กลัวไม่ตกหรอก <laughs> ไป เป็นไงล่ะอยากขี่เนี่ยเหรอ เป็นไงล่ะจับแน่นๆกันแล้วกัน เป็นไง สนุกไหม รู้สึกยังไงบ้างอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย อธิบายก่อน
มันโยกเยก
โยกเยก <laughs> ครั้งแรกเลยไหมนี่ครั้งที่เท่าไหร่ที่หนู ครั้งที่สองแล้วครั้งแรกตอนไหน
ที่ตรงนั้นอะ
<laughs> ไม่ตกหรอก <laughs> เป็นไง ตอนขี่หลังพ่อกับขี่ม้าเป็นไงบ้าง <laughs> ไม่ตกก่อนแน่นๆ นี่ม้ามาแล้ว ไม่ตกถ้าจะตกก็บอก ไม่ตกหรอกนั่งเต็มตูดไว้เลย เหมือนเราขี่รถนั่นแหละลูกขี่จักรยานน่ะทรงตัวให้มันดีๆ อ่า <laughs> มันอึ หมาอึ ลงได้ไหมลูก ให้แม่ช่วยให้แม่ช่วย โอเค ขอบคุณครับ สนุก
โยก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 
เป็นไงสนุกไหม ขี่ม้า กินไอติมอีกละ ไปงานคลิปนี้ bye bye ก่อน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย คราวนี้จะไปกิน